เอามากันที่หกเนาะโยมพ่อโยมแม่กันจุลพลเนาะ ปวนสันดามลำคอนธรรมาภาคกระแสเสียงเป็นสำเนียงภาคอีสานเสียงแหลมนะชาดกแปร พิมพ์ผ้าเพิ่มพญาเอกสันเสคัดเลือกเฟ้นเอามาเล่นดอกเอ้ยเสียง นะ บาดนี้ฟังต่อเรื่องมหาชาติกันที่หง การจนลาพ้นสิย่อโยกเทศนาจาสอนก้าวถึงตอนพามข่าวพนา เขาดอกดันปาง ถามมาข้าเพื่อนบ้านสถานห้องได้ท้องเถิงไปฮอดเปิงกว้างกว้างเมืองใหญ่สีพี่นักกะเลตามถึงบอนพระเวทยังพนังไม่บาลังใด ถือก้อนดินและท่อนไม้เขาฟาดนำบ่สงสารพวกขอทานชูโชค หกสถานดินบ้านเขาล้ำคานสิลุ่มคานตามพามกระใจต่างขาสวกข้างแลนเลียวเที่ยวไม่ว่าบอนไป แกก็มาคิดใดไพ่มากันเป็นโยมเดินทางไกลบ่เหมาะสมอันเพศมุมชาวบ้าน เหมาะแก่การทรงผ้าทรงผ้า เอาได้เอาได้เอาไฟเอาไฟ โอ้ยลูกผู้ใดน้อเป็นตาหักแถนอตาพามเสียเมื่อเมืองกะลึงบ่นอเหรอ พวกขอทานชูโชคหกสถานดินบ้านเขาก็ล้ำคานตีขามพัมมานากะใจต่างข้าสวกข้างแลนเลียวเที่ยวไม่บอนสิไป แกก็มาคิดใดไปมากันเป็นโยมเดินทางไกลบ่เหมาะสมอันเพศโยมชาวบ้านบ่แก่การทรงผ้า ส่งบาชีพระเขาเที่ยวทองฟุ้งหมู่ไพเพศบ่ต้องของผ้าแม่นดังจีมนะเขตใดเพียงตอนนี้ก็ถือเพศเป็นพามเที่ยวหาตามบนทางบอนสิไปกันในดาว ข่าวครั้งนั้นก็สมใจเท่าถามเขาดอกบอกฮอดที่เป็นพ่อกำเก่ากี่สองลานั้นจองจวง จางแม่นสมมาตรมุ่งกันเดินดันไปพนมถึงเขาหอมบนนายพันสถานเห็นห้องหามเอตาพามบ่วันหัวสตูศิลาดานหมาในพานกันโหหุ่มพามกุมละสันสาย หมาในบ้านมีแต่โตให้หายเต้นใส่พ่อปานเสือนะหัวใจเพียหมดหวังดังสิเป็นขันล้มตอง มาก็เซลเซลห้องโหยหวนดอกหุ่มเฮา ลำไยเอ้ยลำไยมึงอย่าเฮากู ลำไยมึงอย่าเฮากูอย่างเนี้ย มาหลายตัวแซวแซวโหบหอยหัวละห่มเฮาตาพามเงือกเธอเลิกกันไม่นาดอกเคียงหลัง พอบ่มีเสียงหัวบ่มีฟังเสียงหัวมาหลายตัวกันเต้นจองตาพามห้องห้อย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  สวยแย่แน่ละกู ว่ามาบางดำคาบสนสนองอีแดงจองถุงนายตามบามนะตายเย็นหอยถึนต้นน้อยนั่นกองโคนขึ้นต้นสนนั่นก็หัก เพื่อนต้นกอกไม่เท่าตอกว่าหัวหมาว่าเสนาเสนาเส เสนาเส มึงจื้อบ่บาดมึงจื้อบ่ คุ้มละเนาะแม่ใหญ่
โอ้มาเห่าคือแต่ว่า คือหมาเนาะ
อย่าแต่บอกว่าหมาทางอุบลเด้อ อานิจจาตาพามเท่า การล้นล้านกันยานสารขึ้นไปนั่งสาบันได้วอนไหวได้อมคุณ องค์พระเวทน้องนาวอยู่พุนเขตป่าดอกไผ่สารนะขอให้แผ่เมตตาภัยเนี่ยเด้อข้าวนี้ตาพามเท่ามาถึงก็หวังเพิงโพธิญาณนะข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปา ยาสิมาตายย้อนมาเวทนาแน่ทอนนะความห่อนในผ่อนคลาย ในขณะครั้งนั้น นะเจตมูลกันล่วงยายกันมาฮ้อนได้ยินเสียงจึงใบเปียงเตรียมสียึงธนูงัวตรงเปงเล่งใส่อกตาพามเท่าไม้สิเอาให้มุดมอดตาพามเก่ากอดงาไม่เอางกแง่ว่าใส่แก่โอ้โอ้โอ้ตาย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 โอ้ ตายละกูตายคักแน่ สิลวงหลอกเล่ห์กลต้องใส่หัวปัญญาคมเฮ็ดให้สมจริงแจ้ง สิออกแดงหรือก้อย สิร้องฟอยให้เด็ดขาดง่วงตวาดว่าห้อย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 เศร้าเศร้านี่ เศร้านะเพียง มึงเอาปืนมาอย่างเงี้ยมึงเอาปืนมาหยุดหยุดเดี๋ยวนี้บักตาแตก มึงบ่ฮู้บ่นี่กูคือทูตไทยองค์พงเพศเวสสันดร กูมาจากเมืองนครศรีพี่มื้อนี้กูสิไปเชิญองค์พงเพศเวสสันดรกลับเมืองเฮือนเมื่อซ่าน กลับเมืองเสวยราชคือเก่ามึงฮู้บ่พระองค์มาอยู่เมืองมาอยู่ป่าไม้ได้7 ปี 7 เดือนแล้ว ได้7 เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์สนชัยเพิ่นให้กูไปเชิญมึงบ่เห็นบ่นี่บั้งนี่บั้งศาลกูมึงบ่เห็นบ่นี่เฮ้อ มึงเห็นบ่นี่บั้งศาลกูนี่เฮ้อ บักตาแตกมึงบ่มึงแยกทะเลบ่เห็นนี่เฮ้อ นี่บ่ฮู้ว่าบั้งศาลกู ธรรมดาแม่ใหญ่เอ้ยตาพามเฒ่าเป็นคนมีปัญญา ในบั้งศาลนั่นนะมันบ่แม่นบั้งศาลนะแท้มันเป็นบั้งปลาแดกที่นางอมิตตาแต่งให้ตาพามชูชกมากิน ตาพามชูชกกับตัวนายพรานเจตบุตรว่าเป็นบั้งศาลตาสิไปเชิญองค์พงเพศเวสสันดรเข้าเมื่อคล้องนครคือเก่าเป็นเท่าเราหลกสองที่ว่าซั่นนะตาพรานเจตบุตรหูเจ้าสั่นก็เลยว่า ก็ย่อมือขึ้นเหนือหัวแท่แล่แท่แล่โอ้ยผู้ข้าขอโทษขออภัยพระองค์เอ้ยอันนี้เป็นทูตคักๆว่าซั่น ในเมื่อเป็นทูตจังสี่ผู้ข้าก็สิขอบอกทางว่าซั่นไปทาง หิมเวท ดอยเขาขันคันธมาศพุ่นละว่าซั่นก็เลยบอกหนทาง ต่อจากนั้นนะตาพามชูโจกระดันโดนเข้าไปเป็นอันว่าจบในกันจุลพลโยมพ่อโยมแม่กันที่6มาขึ้นกันที่7บาดนี้ นี่ นานุสนสืบเรื่องจ้าโลกเทศนิทานไข่ นะมาพ้นชมใบ ละดานดาดงกว้าง ละหลังจากหลวงพันใด ตาพามก็ไปตามซองมองเบิ่งเขาขันยานเยินเดินดังว่าดุงเดียว เดินลัดเลี้ยวถึงเขตว่าลือสีพระโมนีขันทรงศิลเสือว่าจุดตาทานนอ ลาที่การสีมาเยี่ยมสุริโยขันคอยคำมาพอแต่มืดมัวสีเศร้าห่อนดอกผ่อนคลาย ลวงเขาเกตคายไหวทานวาลือสี อัญจุลี ย่อยกอภิวาทขนมนอ มนะ จอมมุนีก็เลยเว้า จอมมุนีก็เลยเว้า โอ้ เจ้าสำเนาสีดา เจ้าสิมาบวมบีถึงพี่เรื่องอีหยัง นะ พระเวทมาอยู่อย่างกลางป่าดงไม้นา นี่เมืองมังก็บ่ทำทานสู่ประกันกันหมดสิ้น มาถือศีลนะอยู่ในดาว ดอมมาสีกันลูกอ่องอ่อนยังแต่ผ้าพรนะนุ่งขาเคียงเท่านั้นแนวสิให้ก็บ่มี นะเจ้าสิมาบวบบี ถึงทานเรื่องอีหยัง ตาพามได้ยินเบิ่นให้ตกประมากันเสียสีซ้ำถูกตีไปข้างอัศจรรย์ใจโอ ปาติโทปาติโทปาติโทพระฤาษีนี่มาคือหายคักเถนอ พระฤาษีเฒ่าสร้างหูดีแจ้งหอนจางแม่นถ้วยตลอดหูถูกต้องถึงมองบอนประสงค์นะสร้างเสาะศอกส่งหาติงดอกมันแก้วบ่แม่นแนวละเด้อกูสิคู่ให้มันเสือเอาละเนื้อเข้าดี ปัญญาดีใส่อีกเถื่อนี้จากเสือมาพ่อแค่สิดีแย่ว่าจังมัน มาจนตอกว่านั่นบ่ได้วันสิเอาจริง เขียนแล้วลิงไปทางหน้าวางสิหาก่อนแก่แล้วจึงแลดูหน้าอาจุตตาห้องตอบ ยืดตัวตรงเว้าต่อเจ้าพระคุณเจ้าอย่าก้าวจา บ้าบ้าพระคุณเจ้านี่ เว้าไปตัวทีบตัวแดนฟังผู้ขาก่อนละแม่มันเยกเธอเลิกมาด่าผู้ขาอยู่นี่ฮะฟังเหตุผลผู้ขาก่อนแน่ ฟังความผมสาก่อนนานอย่าฟ้าว่าจากใครท่านเป็นผู้ทรงศีลสิเสียภัยก้าวจาระวังบางผมนี่เดินเข้านี่บานชามีได้เข้าปากเอ้ยสนใจองค์ราชาให้ไปเชิญพระเวทเจ้าเข้าสู่ดอกสู่ปาง ผ่านว่าแม่บ่แม่นผมนี่โนอ่างห่าง บ่ปานบ่แม่นผมนี่โนอ่างหากเป็นคนหาน นะอาสาเที่ยวทางหกผ่านดงหันมาพี่เช้าสี่พี่คันทั้งคายมีลวงหลายแต่หากลายหลายกะหลายแต่ไม่ลำสีใสกะบ่มี นะ ได้บักเฒ่าชูชกนี่ลากาเดินเดียวคนเดียว เหลียวเบิ่งคนในมันคักยาสิจาแปลงเว้าเป็นพระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์ทานนะจามสำเนาให้มันมวนยาสิเว้ากวนกวนยาสิกวนกวนยาสิเว้ากวนกวนนะ เห็นว่าผมจังวายจึงย่อนิ้วยกเสริญนะเลือสีนางนางำมาบ่ถือศอกตาพำกา ในตาพามในตำนานก็ยอมรับว่าเทวดาช่วยจึงโอให้พามเท่า เน่ายังอยู่ไพพนอมยอมมอผาผลนหมากไม่ ยอมมอผลผลาหมากไม่ก็ย่องให้คู่สู้แนว นะ ในลากีดอกพานผลฟ้าสว่างดอกเวหาตาพามสิไก่สิขอลางหางบาลือสีเท่าองค์มุนีกัจจาเว้าพันละนาบนบอกตาวันออกดีเยชีทั้งนี้ดอกแม่นไป เขาลูกนั้นชื่อว่าคันธมาศดวงหอมไกลจากภูเขาหอมแม่นมานาที่กว้างภูเขาหลวงอยู่ทั้งหน้าอภัยนาดอกกว้างใหญ่เดียละดาดกันหมู่ไม่ไปนาสิหงเห็นเว้นจากนั้นเป็นแค้วเหี่ยวหินคือดังอินแปลงไว้เดียละดาดอแนวไม่สันในไม้กันไหลซ้ำสารวนมากล้น มากล้นในหันมองเห็นเป็นวังขัน วังขันสันนอนอลสันละเที่ยวไปทุกนี้นะเที่ยวใหม่ตาพำเท่าพำเท่าเดินไปฟังยาวดันยาวดันยาวตาพำสู่มือก็ไปหน้าห้องเห็นไปปีนขึ้นปีนขึ้นสารวันเสียกลมปีนขึ้นสารวันเสียกลมส้นสู่ดงโกยจนว่าห้องโอดโอยโอดโอยเจ็บจีดอกอังแขวเจ็บจีดอกอังแขวมาเซลเซลซอเสียงระวังโคง แม่ใหญ่เอ้ยมาหอดปลาใหม่ปลาในไพ่เนาะ หลายมือลาวันละแม่ใหญ่เอ้ยแนวที่อมิตตา ใส่ห่อเข่าแปงใส่ยามผู้ขาเฮียสะเฮียไส้ตั้งแต่ผุน บ่มีแนวอยู่แนวกินแม่ใหญ่เอ้ยตอนนี้กินแต่ใบไม้ ขี้เขียวคือแมงบงนี่แม่ใหญ่ แนวกินก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ย นายนายนาย แรงครับ โอ้ หน้าไม้อยู่ไสนอปืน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 อยู่ไสนอยิงนกกันนะมื้อนี้ ยิงนกกี้กันนะ โอ้ย ผู้ใดน้อมีหน้าไม้น้อ มาคือเสียดายแท้น้อ หน้าไม้บ่ได้พกมา หนังสติ๊กนี่ละ โอ้ย ตาย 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 โอ้ มีหยังบาดนี้ โอ้ ตาย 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 ตายเด้อบัดเด้อ เบิ่งกันนะ ยังยามแล้งเดือน 5 มันจังสิ โอ้ย จักจั่นฮ้องแม่ใหญ่ ติดมาก้อยซะบ่เหรอ โอ้ย โอ้ย มือก็บ่ดี
เบิ่งมันสิถืกขุมตาเจ้าของ
เป็นตาถืกขุมตาตาพราหมณ์แท้เนาะ โอ้ย จักจั่นก็บ่ฮ้อง โอ้ย จักจั่นฮ้องส่ำนี้แล้วเนาะแม่เนาะ โอ้ย ตาย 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 มาดงมาป่าบาดนี้ มีสัตว์นานาหลายชนิดตั๊วนี่ ตาย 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 พอตาพราหมณ์คิดแล้วมาฮอด ใกล้สิฮอดอาสมบทศาลาขององค์พงเพศเวสสันดรพอดี คาบค่าย 3 4 5 โมงแลงแล้วแม่ใหญ่เอ้ย บ้า กะสินอนก่อนดอก น่ะ นอนแล้วก่อนสิไปขอมื้ออื่นเช้า ตื่นแล้วจั่งสิไปขอ มื้อนี้นางมัทรีคือสิออกจากดงจากป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือสิเข้ามาหาลูกหาเต้า คันไปขอในตอนนี้คือสิบ่ได้สมมุ่งมาดปรารถนา คือสิบ่ได้สองกัณหาชาลีดอก คิดว่านางมัทรีสิขัดขวางอย่างแน่นอน คือสิบ่พระราชทานกัณหาชาลีให้ไปเป็นข้าทาสบริวารอย่างแน่นอน ตาพราหมณ์คิดฉลาดจั่งนั้นก็เลยนอนกึ่งหินอยู่เทิงเสาสิงขร ในเขาสิงขรในมื้อนั้น ตาพราหมณ์ชูชกสิเข้าไปเข้าฝันนางมัทรี เป็นอันว่าในกัณฑ์นี้ก็จบลงไปมหาพลเนาะ ญาติโยม โยมพ่อโยมแม่สู่คู่สู่คนนะ ในกัณฑ์นี้ก็เป็นอันว่าจบลงนะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ มหาพล 80 พระคาถา นิฏฐิตา
ลำดับต่อไปก็ได้ทราบ